สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอ Hatchback Sport Design โดดเด่น พบกับ Mazda 2 1.3 SP ปี สองพันยี่สิบ สีเทาสุดคลาสสิกครับ รถคันนี้คือ รถบ้านมือเดียวป้ายแดง สภาพสวยจัดเหมือนใหม่ เลขไมล์เพียง สามหมื่นสองพัน กิโลเมตรแท้ๆ ถือว่าใช้น้อยมากสำหรับรถปี สองพันยี่สิบ มีประวัติศูนย์ Mazda ชัดเจน คู่มือ บุ๊คเซอร์วิส กุญแจสำรอง ครบชุด โครงสร้างตัวถังเดิมทุกจุด ภายในสะอาดเรียบร้อย สภาพดีมาก เครื่องยนต์ เกียร์ ช่วงล่าง ระบบไฟฟ้า สมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมให้คุณใช้ต่อได้ทันที Mazda 2 1.3 SP รุ่นท็อป เครื่องยนต์เบนซิน ที่ให้ออปชั่นครบ มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ลิตร Skyactiv Technology ประหยัดน้ำมันสูงสุด มีระบบความปลอดภัยและฟีเจอร์ครบตามมาตรฐานของรุ่น SP รถมีการดูแลรักษาอย่างดีเยี่ยม เอกสารพร้อมโอน เล่มสวยไม่ต้องกังวลครับ ราคาพิเศษและข้อเสนอที่ดีที่สุด ราคาขายเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้น ประวัติดี จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนสบายสุด แปดสิบสี่ งวด เริ่มต้นเพียง หกพันสามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น ซื้อรถกับเรามั่นใจกว่าเดิม ฟรี รับประกันเครื่องเกียร์ยาวนาน สอง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร ฟรี บริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศนาน หนึ่ง ปี ฟรี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง และเติมน้ำมันเต็มถังก่อนส่งมอบ การันตีรถสวย เกรด A รับประกันไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำ น้ำท่วม ไฟไหม้ หรือกรอไมล์ตรวจเจอยินดีคืนเงินเต็มจำนวน Mazda 2 1.3 SP ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ คือรถแฮชแบ็กที่ให้คุณได้ดีไซน์สวย สภาพดี ไมล์น้อย พร้อมการรับประกันที่ยาวนาน ในราคาที่คุณเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ อย่าพลาดโอกาสนี้ ติดต่อเราทันทีก่อนรถสวยคันนี้จะถูกจองไปครับ